มาดูคันนี้ดีกว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งของแต่งอะไรบ้างล้อ Evo Cross Dark Zero คู่กับยาง 2 4 5 70 16 MAXXIS PROFENDER ตัวนี้ตัว Toon Series ปรับความหนืดได้ 16 ระดับปีกนกยกครับ ตัวนี้เป็นของซันฮะ
Wrong. I ain't never been a trick, fake bitch, keep your clothes on. With your mouth closed and your legs shut. If I was broke, you probably wouldn't have said much.
TOYOTA CHAMP ครับ คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจฮะ แต่ว่าแต่งไปหลายคันแล้ว มาดูคันนี้ดีกว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งของแต่งอะไรบ้าง แตกต่างกันอย่างไรมา เริ่มแรกเลยกับล้อ Evo Cross Dark Zero ตัวนี้เป็นสีดำด้าน 5 รูขอบ 16 หน้ากว้าง 8 นิ้วฮะหล่อดุแน่นอนกับลาย Evo ตัวนี้คู่กับยาง 2 4 5 70 16 MAXXIS ตัวนี้เป็นยาง All Terrain นะฮะทั้งเซ็ตนี่มาเลยแม็กยางเสร็จปุ๊บก็ต้องชุดยกครับ ไม่พ้นฮะต้อง PROFENDER เท่านั้นฮะ PROFENDER ตัวนี้ตัว Toon Series ปรับความหนืดได้ 16 ระดับนะฮะ โช้คเนี่ยมาทั้งสปริง progressive แล้วก็ตัวกระบอกโช้คสไลด์สูงต่ำได้นะฮะ แล้วก็โช้คหลังเป็นตัว piggyback ฮะ ตัวนี้ปรับความหนืดได้ 8 ระดับนี่ตรงนี้ครับ 8 ระดับปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ความหนืด8ระดับ piggyback เนี่ยก็คือเป็นตัวไอ้กระบอกแก๊สเนี่ยกับตัวโช้คเนี่ยยึดเข้าด้วยกันเขาเรียกว่า piggyback นะฮะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราใส่คันก่อนหน้านี้เป็นเขาเรียกว่า sub tank สายก็คือเป็นกระบอก sub tank เหมือนกัน แต่แค่มีสายเนี่ยยาวกว่า sub tank ติดต่างหากเป็นเรียก sub tank สาย แต่คุณสมบัติเนี่ยคือมันเหมือนกันปรับความหนืดได้8ระดับเหมือนกันนะครับ โอเค คันนี้โช้คตัวท็อปของ PROFENDER เลยนะฮะสำหรับรถแชมป์โดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ปีกนกยกครับ ตัวนี้เป็นของซันฮะมาทั้งลูกหมากตัวนี้เป็น anodize สวยด้วย เพื่อที่จะปรับมุมล้อให้องศามุมล้อเนี่ยได้เท่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูการประกอบแบบไร้รอยละเอียดสำหรับแม็กยางของเรานะฮะ และติดตะกั่วสีดำตามสีของล้อแม็กเลยนะฮะประกอบยางห่วงล้อนะครับ ใส่ล้อดูการประกอบโช้คมาดูกันว่าออกมาคันนี้ทรงจะหล่อจะเท่แค่ไหนติดตามชมกันครับ ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Tell me what you need when you see me. Ducking these tramps cause they sleazy. Bitch, take it easy. I told you last year it's a test. I know you can't see my tattoo through my bulletproof vest. So your roll, baby, hold up. And while you touching on the nigga, if I touched you back, you probably go nuts. You see, you hoes got it all wrong. Shouldn't listen to them niggas that be banging on them slow songs. That's where you go wrong. I ain't never been a trick, fake bitch, keep your clothes on. With your mouth closed and your legs shut. If I was broke, you probably wouldn't have said much. But I'm paid, so you all in the nigga face. You wanna move in, fuck, get a bigger face, please. I ain't going out like these trick ass niggas that be fucking off G's. Mama ain't raised no punks. Mama ain't raised no punks. Mama ain't.
Raised no punks, punks. Mama ain't raised no, mama ain't raised.
มาครับเราพามาดูของแต่งกับของติดรถ Toyota Champ ว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันดับแรกฮะเรื่องล้อใหม่ครับ นี่เป็นล้อเดิมของติดรถเขานะฮะเป็นตัวยางของ Bridgestone นะฮะไซส์1954นะครับนี่เป็นของแต่งที่เราเปลี่ยนไปให้ไหมไซส์ต่างกันเยอะนะครับ ถ้าไม่ใส่ชุดยกเนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอนครับสำหรับแม็กยางไซส์นี้ในส่วนของโช้คหน้าครับ Profender ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะตัวนี้เป็นโช้คติดรถยกออกมาทั้งเซตเลยนะครับ ของเดิมเราไม่ใช้เลยนะฮะถอดออกตัวนี้เป็นของใหม่ที่เราใส่เข้าไปเป็นของ Profender เห็นไหมฮะโช้คหลังของแต่งที่ใส่เข้าไปความสวยงามต่างกันเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ของเดิมตัวเล็กนิดเดียวเองนะ ปีกนกฮะปีกนกซันปีกนกเดิมครับ อันนี้ปีกนกแต่งเห็นไหมครับลักษณะเนื้อเหล็กเนื้องานเนี่ยก็จะต่างกันได้ทั้งสมรรถนะและก็ความสวยงามด้วยนะครับ นี่โช้คหลังติดอย่างนี้ตัว sub tank จะอยู่ด้านหลัง ตัวปรับอยู่ตรงนี้ฮะเราจะปรับความหนืดจากตัวนี้ได้เลยฮะเดินจากด้านหลังปรับง่ายนะครับนี่ sub tank อยู่อย่างนี้ โช้คหน้าเนี่ยเหมือนกันฮะยกเข้าไปทั้งเซตอย่างนี้เลยนะครับ ก็ปีกนกก็อยู่ลักษณะอย่างนี้นะเห็นไหมฮะยี่ห้อซันโลโก้ดูสะอาดครับช่วงล่างดูน่าใช้อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาใส่ล้อและเอารถลงจากลิฟต์ดูทรงว่าจะสวยงามอย่างไรบ้างครับ
Tell me what you need when you see me. Ducking these tramps cause they sleazy. Bitch, take it easy. I told you last year it's a test. And no, you can't see my tattoo through my bulletproof vest. So your roll, baby, hold up. And while you touching on the nigga, if I touched you back, you probably go nuts. You see, you hoes got it all wrong. Shouldn't listen to them niggas that be banging on them slow songs. That's where you go wrong. I ain't never been a trick, fake bitch, keep your clothes on. With your mouth closed and your legs shut. If I was broke, you probably wouldn't have said much. But I'm paid, so you all in the nigga face. You wanna move in, fuck, get a bigger face, please. I ain't going out like these trick ass niggas that be fucking off G's. Mama ain't raised no punks, punks. Mama ain't raised no punks, punks. Mama ain't raised no punks, punks. Mama ain't raised no, mama ain't raised no, mama ain't raised no punks, punks. Mama ain't raised no punks, punks. Mama ain't raised no punks, punks. Mama ain't raised no, mama ain't raised no, mama ain't raised no punks.
DJ Mimo.
Player hate niggas, pay attention. What they want, shit you all up in the